ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอยู่แล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์นะคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีวันนี้ผมมีตัวนี้มานำเสนอครับคือ Toyota New Altis นะตัว หนึ่งจุดหก ตัว G ครับปี สองพันยี่สิบ นะราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับสามารถฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพันสี่ร้อย ได้นะรับดอกเบี้ยพิเศษได้ครับ สองจุดเจ็ดเก้า คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้ครับตัวนี้มาอยู่ที่แสนหกนะไม่ถือว่าเยอะครับเป็นตัว new เข้าใหม่อีกตัวหนึ่งนะพร้อมกับยางครับของ Goodyear นะปี สองพันยี่สิบสาม แล้วไม่ต้องไปทำอะไรเยอะครับ อ่าด้านหน้านี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะด้วยความเหลี่ยมแล้วก็ความเงาของเขานี่เงาสุดเลยแล้วก็สันเหลี่ยมของด้านข้างนี่เงาสุดครับแล้วก็ส่วนภายในนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำครับไล่ด้วยด้ายสีขาวนะเป็นเบาะหนังทรงหุ่นยนต์ครับอ่าเข้ารูปทรงสปอร์ตแล้วก็ตัวเบาะนี้ไม่ขาดไม่ยุบนะคอนโซลด้านหน้านี้ โคตรแจ่มครับนะใหม่ๆเลยเขาเปลี่ยนโฉมมาใหม่ทั้งหมดแล้วพร้อมกับด้านหลังครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนเพราะรถที่นี่คันรถเกรด A ล้วนๆครับอ่าเพื่อ เอ ฟ ซี แล้วก็เพื่อลูกค้าทุกคนอยู่แล้วนะรถเกรด A มันดีตรงไหนครับดีตรงที่เขาเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน ราชการเอกชนและรัฐวิสาหกิจนะเขาเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วอันนี้หมดปัญหาได้เลยเรื่องพวกของเหลวนะพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรต่างๆส่วนรายละเอียดต่างๆนี้อย่าไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอยู่แล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์นะคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ผมมีคันนี้มานำเสนอครับคือ Toyota Altis นะตัว หนึ่งจุดหก ตัว G ครับปี สองพันยี่สิบ นะคันนี้สวยๆครับราคานี้ไม่แพงมากนะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกพัน ครับคันนี้สามารถฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันสี่ร้อย สบายๆเลยรับดอกเบี้ยพิเศษครับ สองจุดเจ็ดเก้า นะใครเครดิตดีมาหาผมเลยเดี๋ยวผมจัดการให้ผ่อนนี้ไม่เกินหมื่นแน่นอนผมรับประกันได้นะให้ดูด้านหน้าก่อนนี้ก็เป็นโฉมหน้าเอกลักษณ์ของอัลติสเขาอยู่แล้วนะพร้อมกับโฉมหน้าไฟตาเหี่ยวให้ดูก่อนครับตัวโคมไฟนี้ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะพร้อมกับหลอด แอล อี ดี ครับสองดวงมีโปรเจคเตอร์ให้พร้อมแล้วแล้วก็ด้านหน้าให้ดูสันเหลี่ยมของฝากระโปรงก่อนนะสี่สันนะหนึ่ง สอง สาม สี่นี่คมสุดเลยแล้วก็ด้านล่างนะกันชนด้านล่างนี้ไม่มีชนหนักมาแน่นอนพร้อมกับป้ายทะเบียนสวยๆครับสองเจ็ดเจ็ดหกนะเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วมาพร้อมกับยางของ Goodyear ครับปี สองพันยี่สิบสาม เป็นยางปีใหม่แล้วนะ ถ้าต่ำกว่าปี สองพันสิบเก้า ผมเปลี่ยนใหม่ให้เลยทั้งสี่เส้นในส่วนนี้มาในขนาดยาง สองศูนย์ห้าทับห้า อาร์ สิบหก ครับเป็นแม็กอัลลอยขอบสิบหกพร้อมกับดิสหน้าดิสหลังแล้วสภาพนี้สวยๆตัวล้อแม็กอัลลอยนี้ไม่ นิ้วนะไม่มีรอยของการเบียดของฟุตบาทเลยสภาพนี้ใสๆเนียนกริบครับสภาพป้ายแดงสุดๆเลยตัวนี้ภายในให้ดูก่อนตัวซุ้มล้อนะการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติการยาซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยแล้วก็ตัวกระจกพับข้างนะเป็นพับข้างปรับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเป็นสีเดียวกันกับตัวรถส่วนกระจกนี้เป็นกระจกแท้จาก Toyota นะให้ดูก่อน อ่าปั๊มดำจาก Toyota นะแล้วก็มีตัว Toyota Alarm อ่า Toyota Alarm นี้ก็เป็นกระจกนิรภัยสำหรับการขโมยเขามีมาให้พร้อมแล้ว ตัวมือจับเป็นโครเมียมครับสวยๆ ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะ ย้ำอีกทีว่าสามารถฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันสี่ร้อย ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า นะ รับไปเลยครับคันนี้สันเหลี่ยมของด้านข้างฝั่งขวานี้คมสุดเลยให้ดูก่อนนะ คมแบบบาดตาบาดใจสุดๆนะ ไม่เคยมีคมกว่านี้มาก่อนแล้วนะ ส่วนด้านหลังนี้สภาพของกันชนด้านหลังนี้ไม่มีชนหนักมาแน่นอน สภาพนี้สวยๆครับ พร้อมกับป้ายทะเบียนนะที่ผมบอกว่าสวยมากครับ สองเจ็ดเจ็ดหก นะ เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วในส่วนนี้ แล้วก็ส่วนโคมไฟด้านหลังนี้ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกไม่มีรอยไอน้ำเลย ให้ดูก่อนครับ อ่า โครเมียมนี้กัดมานะ เพื่อความทรงสปอร์ตและความหรูหราอีกชั้นหนึ่งเลยในส่วนนี้ มาเลยครับ รีบติดต่อหาแมนน้อยนะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สอง ครับ เบอร์นี้นะคุยกับผมได้เลยนะ สามารถปรึกษาฟรีครับ เรื่อง warranty นะ ผม warranty ให้เลยนะ สามสิบ วัน ถ้ามีเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์ระบบไฟฟ้าระบบแอร์อะไรต่างๆ นี้นำรถเข้ามาเลยภายใน สามสิบ วัน เรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่นี่เพชรยนต์ครับ จริงใจที่สุดแล้ว ผมแมนเพชรยนต์ก็จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะ มาเลยครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ พร้อมกับแถมนะ แถม W Smart ไปเลยนะ ให้ไปเลย หนึ่ง ปีนะ ประกันฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่า สามารถเรียกรถสไลด์ได้เลยในส่วนนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายใน รถสไลด์นี่เรียกมาทำไมครับ เวลาน้ำมันหมดแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่เสื่อมสภาพหรืออะไรต่างๆนี้มามาหาผมเลย ส่วนภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำครับ ไล่ด้วยด้ายสีขาวนะ สภาพสวยๆครับ ให้ดูก่อนนะ ไล่ด้วยด้ายสีขาว ตัวเบาะนี้ไม่ขาดไม่ยุบนะ สภาพนี้แน่นๆเลย คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย แล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้เหมือนตัวแคมรี่เลยนะ คันนี้น้องแคมรี่เลยครับ สภาพภายในนี่กว้างขวางมาก ให้ดูสภาพของด้านหน้าก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านหน้ากันครับ ให้ดูคานบี ตัวคานบีนี้ตัวบานพับบนบานพับล่างนี้ไม่มีหักไม่มีงอนะ ไม่มีต่อไม่มีเชื่อม แล้วก็ส่วนสภาพยางของสายไฟตรงนี้ ไม่มีฉีกขาดน้ำไม่เข้าแน่นอน หัวน็อตนี่คมกริบมาก คันนี้ตอบโจทย์สุดแล้วสำหรับคนที่ต้องการรถใช้งานนะ มาเลยครับ เป็นรถอัลติสมือสองนะ สภาพเกรด เอ สภาพป้ายแดงแบบนี้ หาไม่ได้จากที่ไหนแล้วนะ นอกจากที่เพชรยนต์ แล้วก็กับผมนะแมนน้อยเพชรยนต์ครับ ลองไว้ใจให้ผมดูแลดูแล้วท่านจะประทับใจแน่นอนเชื่อใจผมได้ โอเค แล้วก็มาในส่วนของภายในเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ สภาพของภายใน ก่อนจะไปดูภายในเรามาดูที่ประตูก่อนนะ สภาพฟิล์มอยู่ในขนาดฟิล์มประมาณ สี่สิบ นะกำลังพอดีเลยครับ ไม่หนาไม่บางเกินไปนะขับตอนกลางคืนนี้สบายแล้วก็ปลอดภัยสุดๆเลย ตัวยางขอบประตูนี้ไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางขอบประตูครับ แล้วก็ตัวเม็ดอาร์คตัวอะไรอยู่ครบปกติเหมือนเดิม แล้วก็ตัวซิลิโคนตรงนี้มีรอยการใช้งานของตัว อ่าประตูมาก่อน ถ้าเป็นกลมๆนะที่ผมเคยบอกว่าถ้าเป็นกลมๆแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคย ใช้งานมาก่อนครับมาในส่วนถัดมานะให้ดูคอนโซลก่อนครับคันนี้สวยๆนะแจ่มๆครับผมไม่เคยเห็นคอนโซลที่ไหนแจ่มขนาดนี้มาก่อนเลย ผมไม่ได้โม้นะผมพูดจริงๆครับนะสภาพของคอนโซลด้านหน้าไม่มีรอยของแดดเลียเลยครับสภาพใหม่ๆนะพร้อมกับเปลี่ยนโฉมมาใหม่ทั้งหมดแล้วคันนี้เป็นตัว New Altis นะเดี๋ยวให้ดูสภาพของภายในก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมออกครับ อ่าตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ครับถือว่าโอเคเลยสามารถใช้งานได้ปกติจับนี้ถนัดมือนะพร้อมกับชุด control ครับของ ตัวนี้นะเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดู ฟังจากเสียงนะฟังจากเสียง ปึ๊บเหยียบเบรกแล้วก็กด push start นะครับ push start อยู่ตรงนี้อ่า เสียงนี้กระหึ่มมากเลยนะเลขไมล์ครับแสดงอยู่ที่ หนึ่งแสน หกหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรนะเป็นหน้าปัดแบบทรงสปอร์ตครับคันนี้สวยๆนะมาพร้อมกับตัวเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี แต่ผมไม่ขออนุญาตเปิดเสียงให้ดูนะเดี๋ยวช่องผมบินครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เพลงครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะเป็นชุด control การ flow อากาศภายในรถอ่าแอร์ก็ถือว่าเย็นใช้งานได้ปกติเลยแล้วก็ตรงนี้เป็น light emergency อ่า เสียง delay นี้แน่นๆเลยอ่าระบบไฟฟ้าคันนี้ดีครับที่ผมอ่าทดสอบมานะแล้วก็ชุด อ่าตัว เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ไม่ใช่แบบขั้นบันไดแล้วนะแบบตรงเลยอ่าแบบตรงเลยผมขออนุญาตเข้าเกียร์ให้ดูเหยียบเบรกครับเขาจะมีปุ่มตรงนี้นะกดเข้ามาครับก็ถือว่าแน่นโอเคเลย ตัวนี้เข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วเดี๋ยวผมให้ดูนะว่าเขาเข้าศูนย์ทุกระยะตรงไหนนะอ่าเบรกมือ ดึงขึ้นแน่นๆเลยที่พักแขนอ่าด้านในนะมี ยู เอส บี ให้ให้มา สองจุดหนึ่ง แอมป์ถือว่าเร็วเลยเอาไว้สามารถชาร์จโทรศัพท์ชาร์จอะไรได้ปกติเลยแล้วก็มีช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์ให้ในส่วนนี้สภาพของหลังคา ไม่มีรอยยันมหาอุดนะขาวๆเนียนๆเลยไม่มีรอยคราบเหลืองตัวกระจกสามารถใช้งานได้ปกติเปิดมาตรงนี้มีกระจกให้สามารถใช้งานได้ปกติใสๆครับโอเคเดี๋ยวเรา ในส่วนตรงนี้เป็นหมวดการทรงตัวนะผมขออนุญาตซูมเข้าอ่าเอา อ่า ในส่วนตรงนี้เป็นในส่วนของอ่าปุ่มการทรงตัว ถ้ากด แสดงว่าปิดนะเขาจะเขียนว่าเห็นไหม ที อาร์ ซี off ห้ามปิดเด็ดขาดนะไม่ใช่หมวดกันลื่นถลายนะไม่ใช่นะให้กด ไฟต้องดับอย่างนี้อ่าเป็นหมวดการทรงตัวรุ่นใหม่ๆเขาจะมีมาให้แล้วในส่วนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดหลังให้ดูแล้วก็เดี๋ยวให้ดูว่าเขาเข้าศูนย์ทุกระยะยังไง อ่าเขาเข้าศูนย์ทุกระยะยังไงนะ นี่ครับ จาก Toyota เลยนะ มีทุกระยะครับห้อยไว้อยู่นะ มีทุกระยะเลยเขาเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้ว ในส่วนนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแล้วนะ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนี้ก็จาก Toyota เลยตัวเบาะอยู่ในสภาพดีสวยๆครับ ไม่ขาดไม่ลอกนะ เป็นเบาะสภาพหุ่นยนต์อ่าเป็นเบาะสภาพหุ่นยนต์คันนี้สวยๆตอบโจทย์สุดแล้วนะสำหรับใครที่ต้องการรถนะคันนี้สวยๆครับ แล้วก็มาในส่วนของอ่าที่เก็บสัมภาระครับ ถือว่ากว้างเลยอ่าถือว่ากว้างเลยนะ คันนี้ตอบโจทย์สุดแล้วใครที่ต้องหารถคันแรกนะคันนี้เลยครับนะเปิดมา ล้ออะไรอยู่ครบปกติเหมือนเดิมครับชุดแม่แรงชุดอะไรนะอุปกรณ์ถอดล้อแล้วก็การยาซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบปกติเลยกันชนด้านหลังไม่มีชนหนักมาแน่นอนผมรับประกันได้นะผมรับประกันได้แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงผมขออนุญาตอ่า ในส่วนของฝากระโปรงครับตัวสันเหลี่ยมของพวกนี้อยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยแล้วก็ตัวซิลิโคนตรงนี้นะ ผมเคยบอกแล้วว่าต้องมีร่องการใช้งานนะต้องเป็นร่องแบบนี้เลยถ้าเป็นกลมๆมาแสดงว่าเขาทำมาใหม่นะเขาทำมาใหม่ คันนี้ไม่มีการชนหนักมาแน่นอนแล้วก็ให้ดู สภาพของหัวน็อตนะ ไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนแล้วก็ตัวขานี้ไม่มีหักไม่มีงอไม่มีต่อไม่มีเชื่อมนะครับในส่วนนี้แล้วก็ในส่วนของตัว ท่อเฟกเก็บสายไฟอยู่ในสภาพดีเลยอ่าอยู่ในสภาพดีเลยแล้วก็ตัวหัวน็อตของฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายครับไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนคันนี้บอกแล้วว่าฟรีดาวน์ผ่อน ที่ประมาณ ถ้าดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า นะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันสี่ร้อย ครับสบายๆเลยแต่ถ้าลูกค้า ได้เคอ่า ได้ดอกเบี้ยห้าบาทก็ยังถือว่าไม่เกินหมื่นนะอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย อ่าอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย ครับคันนี้สวยๆตอบโจทย์สุดแล้วนะส่วนเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นี้ก็สภาพน้องป้ายแดงอีกแล้วนะสภาพใหม่ๆสภาพหนึ่งในร้อยอย่างนี้หายากครับไม่มีรอยคราบน้ำมันเครื่องเลยนะคันนี้จุดเม็ดอาร์คจุดอะไรยังอยู่จากโรงงานอยู่ครบปกตินะการยาซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบปกติเลยแล้วก็ตัวซุ้มโช้คนะให้ดูก่อนจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรนะไม่มีชนหนักถึงคานด้านในแน่นอน เฉียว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 นี้ก็ไม่มีนะคันนี้ที่ผมดูมาตัวคานหน้านะไม่หักไม่งอครับแล้วก็ตัวหัวน็อตนี่ไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนทั้งสองฝั่งเลยให้ดูสภาพของไดสตาร์ทก่อนนะตัวท่อไอตัวทองแดง ไม่มีรอยคราบของเขม่าของอ่าตัวแปลงถ่านนะคันนี้ทองแดงใสๆสวยๆครับนะใครที่ต้องการนะคันนี้ตอบโจทย์สุดครับสี่สูบสิบหกวาล์วเครื่องเบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร อัตราการประหยัดน้ำมันนี้เหลือๆครับนะเขาที่ top speed อยู่ที่สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคันนี้ test อยู่ที่สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับอยู่ที่สิบเจ็ดกิโลต่อลิตรนะแต่ผมว่าไม่มีใครขับถึงสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรอกน่าจะขับอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่ประมาณนี้นะอัตราการประหยัดน้ำมันเขาก็จะเพิ่มขึ้นนะอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้ากิโลต่อลิตรเลยคันนี้สวยๆประหยัดน้ำมันโคตรๆนะแล้วก็เป็นเครื่องที่อึดถึกทนที่สุดนะเป็นเอกลักษณ์ของ Altis เขาอยู่แล้วนะตัว Altis ตัวนี้เขาทำมาดีครับนะตัวใหม่เขาทำมาดีแล้วเป็นคล้ายๆเหมือนตัว Camry เลยเดี๋ยวให้ดูนะ อ่าตัว Camry ตัวนั้นนะ ตัวนั้นเป็น Camry สองจุดห้า แต่ตัวนี้คือ New Altis ครับตัว หนึ่งจุดหก ตัว G ครับ รีบๆติดต่อโทรหาผมเลยนะ แมนน้อยเพชรยนต์ครับ คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรี ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยครับ MN Racing ครับ Altis มือ สอง จะได้ไม่พลาดรถใหม่เข้ามาแบบนี้นะ สวยๆ แบบนี้ครับ แล้วก็ราคาถูกๆ แบบนี้นะ ราคาผ่อนนี้โดนใจสุดๆเลยอ่าสามารถฟรีดาวน์ได้ครับ ติดต่อมาหาผมเลย สุดท้ายนี้ครับแมนน้อยเพชรยนต์ครับ คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีก็สวัสดีครับ